นี่เลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นคอลเลกชันสีใหม่ล่าสุดเลยนะคะเพิ่งคลอดออกมาเลยก็คือแบรนด์ Lugx นะคะ หน้าตาน้องน่ารักมากค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรหัส LG622S นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะไร้สายค่ะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ มีตัวหมุนปรับความแรงได้ค่ะนี่ ขนาด 25คูณ21 หน้ากว้าง 6 นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ 6 cm นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใบพัดนะคะ ด้านในก็จะไม่มีใบพัดเนาะนี่ safe มากค่ะรุ่นนี้ นี่นะคะ ฟังก์ชันบริเวณด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ตัวตะข่ายเก็บฝุ่นนะคะ ละเอียดมากค่ะ นี่คือเสียงนะคะอ่ะนี่นะคะ ปิดแบบนี้ปุ๊บ เสียงก็จะเบาลงนะคะ มีตัวเปลี่ยนให้ในเครื่องแบบนี้เลย แลกซื้อนะคะ รับประกัน 2 เดือนค่ะ ดีตรงไหนตรงนี้หนึ่งเลยนะคะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ 2 น้ำหนักกำลังดีค่ะทุกคนใช้ได้ 3 ชั่วโมงนะคะ เวลาชาร์จไปแล้วเนี่ย ขนาด 5,200 แอมป์เลยคือถือว่าเยอะนะคะ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็พลาสติกนะคะ material ทำมาเป็นอย่างดีเลย ปรับระดับได้เร็วช้า เก็บเสียงนี่ค่ะ ส่วนไฟตรงนี้มี4ระดับนะคะ ก็เวลาเราชาร์จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นให้ 1 2 3 4 นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยเธอสีมันน่ารักมากนะคะ แก้เบื่อให้ช่างกับลูกค้าได้เนาะเออ ดีอ่ะ มันเลิศนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สีขาวเราก็มีให้ นี่ สีขาว สีขาวนี่ถือว่าเป็นตัวนางเอกนะคะ ในงานอีเวนต์ของทุกๆงานเนาะเพราะว่าฟังก์ชันตัวนี้มันไม่มีใบพัดค่ะนะคะ ใครที่ชอบเครื่องกำลังดีไม่มีใบพัดนะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวก็เอารุ่นนี้ไปได้เลยนะคะ LG 622S ค่ะ ราคาถูกมาก นี่เห็นไหมเวลาตั้งมือก็จะพอดีมากเลยค่ะ center ตรงกลางนี่นะคะทั้งสองรุ่นนะคะ เรามีพร้อมส่งในไทยนะคะ นี่ค่ะโอ้ยมันเลิศมากทุกคน น้ำหนักดี นี่ค่ะ รุ่นนี้รหัส LG 622S จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะคะ สีใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสีชมพูที่แอดโชว์ให้ดูเมื่อกี้ แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้แบบมีสายเราก็มีให้เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะคะ แต่ตัวนั้นน่ะก็จะต้องเสียบสายนะคะ เหมาะสำหรับตั้งอยู่กับที่ แต่ถ้าใครอยากได้แบบพกพาหรือใครแบบรับ service ตามบ้านนะคะ แอดแนะนำตัวนี้ค่ะ ง่ายมากนะคะ มีแบตเตอรี่ในตัวใครที่สนใจนะคะ ทัก inbox ได้เลยสีสวยนะคะ แล้วก็เราพร้อมส่งย้ำว่ามีพร้อมส่งนะคะ นี่เลยค่ะ แถมให้เลยตัวปัดฝุ่น <laughs> ไม่เอาไปปัดแก้มเด้อสาว โอเคนะ แล้วก็มีสายชาร์จให้ในแพ็กเกจนะคะ น้องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เรารับประกันเครื่อง 2 เดือนนะคะ ใครที่ซื้อกับ I-nail beauty supply นี่เลยค่ะ ใครพร้อมแล้วช้อปปิ้งได้เลยค่ะ